นี่แกไปหาผักมานะทุกคน โหได้เยอะมาก ใบนี้มันผัดก็อร่อยนะทุกคน นี่นะ ผัดหรือว่าต้มแกงจืดก็อร่อยร้อนๆซดร้อนๆอร่อยมาก
Ủa lớp mấy
อันนี้หมาล่องเรือนะ แต่ผมไม่รู้ชื่อภาษาไทยนะ นี่ ผัดอร่อย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว100%นะทุกคน มีหิ้งพระด้วยนะ นี่หิ้งพระยืดออกมาตรงนี้นะทุกคนเจอไหม น้องข้าวโพดอ่ะ น้องข้าวโพด
นี่ครับเพราะว่าเข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำล้างจานหุงข้าวยัง
ล้างแล้วครับ
หุงข้าวยัง
นี่แหละ
อันนี้กำลังกวาดบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่
ดูดิเรียบร้อยไหม โอเค ขวดก็เก็บเป็นระเบียบนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannelเช่นเคยครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตบ้านน้องมอสให้พี่ๆได้รับชมนะครับผม ก็บ้านน้องมอสเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมแต่ก็ จะพาไปดูแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับผม ตอนนี้เองผมก็อยู่ที่ไร่นะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะช่วยแม่เนี่ย ตัดผินเสร็จนะทุกคน ก็เป็นสมุนไพรนะ นี่ แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเลยนะ เราต้องไล่ถอนแต่ข้างบนลงมาข้างล่างทุกคน ก็วันนี้ผมก็ถอนเสร็จแล้วแล้วก็ ส่วนพี่เขาเนี่ยก็กำลังจะตัดพิมพ์เสร็จอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะพาชมไร่ก่อนขึ้นไป บ้านน้องมอสนะครับผมแล้วก็จะแวะไปหาป้าเคด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดูเหมือนฝนจะตกแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศในไร่ก่อนนะครับผม นี่ทุกคนฟ้าดูครึมๆนะเหมือนฝนจะตกอยู่นะ เมื่อบ่ายๆนะฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าตกไม่หนักนะ แล้วก็น้ำตรงนี้เริ่มแรงนะทุกคน มาแบบสีขุ่นๆเลย นี่ทุกคน น้ำ ขุ่นมาก นี่เจ้าเปาเปาเปา นี่เจ้าเปาก็ลงมาเป็นเพื่อนผมนะ ไป เจ้าเปาก็ลงมาไล่นะครับผมให้มาอยู่เฝ้าไร่นะซึ่งแม่กับน้องเนี่ยอยู่มีแต่ผู้หญิงนะ ก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยนะผมก็เลยเอาเจ้าเปาเนี่ยลงมาเฝ้าไร่นะ ให้เห่าคนสักหน่อยนะทุกคน บรรยากาศนะทุกคน นี่ ก็มะละกออันนี้ก็เป็นมะละกอสองแถวนะ มะละกอส้มตำก็ราคาอยู่ที่ประมาณตอนนี้ราคาขึ้นนะทุกคนอยู่ที่ประมาณ15 บาทนะคะผมแต่มีน้อยนะเพราะว่าเราปลูกเนี่ยมันมักจะกลายพันธุ์นะกลายพันธุ์เป็นลูกใหญ่ทุกคน ต้องปลูกดีๆนะ มี2-3ต้นนะที่ไม่กลายพันธุ์นะทุกคน มะละกอก็ปลูกยากนะส่วนมะละกอกลม มะละกอกลมก็จะเป็นประมาณนั้นนะทุกคนกิโลละ4 บาทนะคะผมนู่น4 บาทบางทีเราเด็ดไปเยอะเกินนะเขาไม่รับซื้อนะ วันนั้นผมเด็ดไปประมาณ20 กิโลนะเขาไม่รับซื้อนะเพราะว่ามีเจ้าอื่นเนี่ยมาลงก่อนหน้าผมนะมันเยอะเกินก็เลยไม่ได้ขายก็เสียค่าน้ำมันไปด้วยเลยทุกคน ก็เลยไม่อยากเด็ดแล้วนะไอ้ลูกกลมๆนะเอาไว้เก็บให้หมูกินนะทุกคนรอมันสุกก็ให้หมูกินนะส่วนนะ มะเขือพวงก็ตอนนี้กำลังออกดอกใหม่นะทุกคนก็กิโลละ50 บาทนะทุกคนราคาขึ้นละนี่ ดอกเริ่มออกละ เนี่ยทุกคน แต่ว่าไม่ฉีดยาไม่อะไรนะ มันออกเก็บไปได้เรื่อยๆเลย นี่ แล้วก็พิมพ์เสร็จตรงนี้ก็คือ เราถอดมาละถอดมาถึงนี้ไล่ถอดมาถึงนี้ทุกคน เหลือโซนด้านล่างกับฝั่งนู้นนะที่เรายังไม่ได้ถอน แล้วก็แตงนี่ก็โละไปแล้วทุกคน เราต้องโละค่ะนี่เดี๋ยวแม่กะว่าจะปลูกแตงร้านเหมือนเดิมนะทุกคน นู่น ตอนนี้วุ่นวายกับไฟฟ้าอยู่ทุกคน ไฟนี่ดับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มีวุ่นวายทุกตอนเราต้อง โทรหาช่างนะ ไฟไม่มาตั้งแต่เมื่อวานละจนถึงเย็นละ ส่วนถั่วน่ะกิโล ตอนแรกอยู่ที่7 บาททุกคน7 บาท8 บาทแล้วก็10 บาทตอนนี้อยู่ที่15 บาทแต่ว่าดอกมันไม่ออกนะ ก็เอาไปส่งก็ไม่คุ้มนะเมื่อวานเนี่ยเด็ดได้แค่11 โลนะทุกคน ก็เลยแม่กะว่าจะต้องโลนะเพราะดอกมันไม่ออกเลย บางลูกเนี่ย ออกแบบงิ่งๆงอๆไม่สวยเลยทุกคน เนี่ยนะ การทำ เกษตรเนี่ยแล้วทำสวนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ บางทีทำไปก็ลงทุนไปก็ อาจจะมีได้บ้างเสียบ้างอะแต่ ถั่วแปลงนี้ไม่ได้เลยทุกคนเพราะมันออกดอกน้อยออกผลน้อยมาก แม่ผมก็เลยต้องโละก็จะปลูกผักกาดนะ ผักกาดเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะทุกคนปลูกผักกาดเสร็จก็จะปลูกแซมพริกหยวกไปด้วยนะทุกคน นี่นะ นี่ก็จะปลูกแตงร้านเหมือนเดิมนะตรงนี้ กำลังไล่โละคานกันอยู่นะทุกคน
เนี่ยไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นะ นี่บรรยากาศ ครึ้มๆนะทุกคน ตอนนี้ กล้องจะสั่นนะเพราะว่าผมไม่ได้ ใช้ กล้องนะทุกคนใช้ขาตั้งกล้องนะขาตั้งกล้องผมลืมไว้ที่บ้านนะ ตอนนี้ก็ตัดพิมพ์เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเด็ดอีกนะ นี่ ใครดีเนี่ย เนี่ยทุกคนเพิ่งตัดเมื่อกี้เลยสดๆเลยนะนี่ ตัดแบบสดๆเลยส่วนอันนี้เราตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานละนี่ฝนตกเราก็ต้องเก็บนะทุกคน นี่นะได้ประมาณนี้นะอันนั้นก็จะเป็น ลูกใต้ใบนะทุกคนนู่นนะ ลูกใต้ใบเริ่มแห้งละ ส่วนตะกร้านั้นเป็นใบอะไรไม่รู้นะ เก็บใบได้เนาะ เรียกชื่อไม่ถูกกันนะทุกคน
คล้ายๆใบยี่หร่า
คล้ายๆใบย่านาง คล้ายๆใบย่านางไม่ใช่ยี่หร่านะทุกคน มันคล้ายๆใบย่านางนะแต่เป็นสมุนไพรนะ ไม่รู้กิโลเท่าไหร่นะแม่ผมเด็ดมานะอะไรที่ขายได้แม่ผมเก็บหมดนะที่อยู่ในไร่นะเก็บหมดเลยถ้าเป็นสมุนไพร ทุกอย่างคือตังนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็รีวิวไร่เสร็จละเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นไป หาปลาเข้ก็ไปรีวิวบ้านของน้องมอสต่อนะครับผมน้องข้าวโพดเนี่ยก็เพิ่งมาช่วยแม่ผมด้วยนะเขาก็มาช่วยแม่เนี่ยตัดสมุนไพรเหมือนกันทุกคนแต่ว่าขึ้นไปบ้านนะผมให้กลับไปก่อนนะ กลับไปหาน้องมอสด้วยน้องมอสเองก็ เพิ่งจะไปหาป้าเคน่าจะกลับไปแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหาป้าเคก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาหาป้าเคนะครับผมแต่ว่าป้าเคเนี่ยไม่อยู่นะน่าจะขึ้นไปหาหมากกินนะทุกคน ไปหาหมากก็ไปหาใบพลูนะ น่าจะขึ้นไปแถวบ้านผมแหละ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะเผื่อแกนะอาจจะขึ้นไปหาหมากข้างบนนะแล้วก็เราเนี่ยจะได้พาเขาเนี่ยไปดูบ้านน้องมอสน้องข้าวโพดนะเพราะตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เพราะตอนนี้คือฟ้าร้องดังมากเหมือนฝนจะตกนะทุกคน นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหา ป้าเคน้องมอสข้าวโพดน้องข้าวโพดกันดีกว่าครับผม ทุกคนตอนนี้ก็เจอป้าเคนะป้าเคไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ นี่ป้าเคอยู่นี่ทุกคน นี่เรียกอะไรตี
两放这土，
อยู่นั่นแหละ
哎呦，
ผมบอกไปไหนนะผมบอกไปหาผักมานะ ใครจะดูอยู่เด้อ
嗯，
ใคร
มาลองดูหน่อยเฮีย
มาลองดู อ๋อมีผักบุ้งด้วยนี่ไงเต็มเลย
บางบุญ
ผักบุ้งมาลองดูอ๋อไป ดีดี เขาไปหาผักมาทุกคนตอนแรกคิดว่าไปหาพวกหมากแล้วก็ใบพลูอีกนะเขาเนี่ยชอบกินหมากมากๆเลยนะ นี่ นี่เมื่อวันสองวันเนี่ยเขาได้ขึ้นมาแล้วแหละทุกคนขึ้นไปดูแต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะพาเขาไปดูด้วยว่าเขาเนี่ยจะขึ้นไปไหมบ้านเอามากระดองโพดตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยมันแต่งสั้นนั่นแหละ ฮะตี เขาเพิ่งกลับมาถึงนะ นี่แกไปหาผักมานะทุกคน โอ้ได้เยอะมาก ใบนี้มันผัดก็อร่อยนะทุกคนนี่นะผัดหรือว่าต้มแกงจืดก็อร่อยร้อนๆซดร้อนๆอร่อยมาก
我有苦了半天。
อันนี้หมาล่องเลยนะ แต่ผมไม่รู้ชื่อภาษาไทยนะ นี่ผัดอร่อยผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ ได้ผักบุ้งมาด้วย ผักบุ้งอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ได้โสมมันด้วยโสมไทยทุกคน นี่ อันนี้ ต้นโสมไทยนะ นี่ทุกคน ได้เยอะมากวันนี้ได้ผักเยอะมาก อันนี้ได้ละ แกไปหาใบพลูมาด้วยทุกคนไม่ใช่แค่ผักอย่างเดียวนะ หาใบพลูมาด้วย นี่ใบพลูอยู่นี่ทุกคน ใบพลูนี่ขาดไม่ได้แล้วของชอบเขาเลย ไอ้ยูนะนิลีอังคือไอ้ยูชิ
ไม่ดมยังพอ
โอเคทุกคนเขาบอกว่าเขาจะหุงข้าวกันนะ เขาจะหุงข้าวก็ทำกับข้าวนะ ไม่น่าจะว่างไปหาไม่น่าจะว่างขึ้นไปนะถ้าไม่ว่างขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวพาเขาไปดูพรุ่งนี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าดูแกยุ่งๆนะต้องทำกับข้าวอีก
我不要，没掏来呀，没不要掏来呀，
นี่ทุกคน นี่นะที่พี่ FC ส่งมาให้นะตะกร้าเนี่ย เขาใช้แล้วนะนี่ใส่หมักพลูเรียบร้อยนะครับผมสวยมาก โอเคผมว่าเขาน่าจะไม่ว่างขึ้นไปนะเดี๋ยวค่อยพาเขาขึ้นไปวันหลังนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขายุ่งๆนะเขากำลังจะทำกับข้าวนะทุกคน เดี๋ยวผมน่าจะขึ้นไปรีวิวบ้านแล้วก็ไปหาน้องมอสน้องข้าวโพดกันนะครับผม รอผมถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูน้องมอสเนี่ยน้องมอสก่อนนะว่าตอนนี้แกทำอะไรอยู่นะ น้องมอส นี่น้องมอสอยู่นะทุกคน กำลังกลับบ้านอยู่นะทุกคน ก็มีน้องเบสเนี่ยน้องสาวเนี่ยมานั่งเล่นที่นี่ด้วยนะทุกคน นี่ บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% นะทุกคน มีหิ้งพระด้วยนะนี่หิ้งพระยืดออกมาตรงนี้นะทุกคนเจอไหม น้องข้าวโพดอ่ะน้องข้าวโพด
จริงครับเพราะว่าเข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำล้างจานหุงข้าวยัง
ล้างแล้วครับ
หุงข้าวยัง
นี่แหละ
อันนี้กำลังกวาดบ้านใช่ไหม
ใช่
ดูดิเรียบร้อยไหม โอเคขวดก็เก็บเป็นระเบียบนะทุกคน นี่อันนี้คือที่นั่งเล่นนะบริเวณนี้อันนี้หิ้งพระข้างในจะเป็นห้องนอนนะ ไม่แบบไม่กว้างมากนะทุกคนพออยู่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้ ก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์พวกจานพวกอะไรนะทุกคน นี่นะ นี่ ผมจะให้ดูฝั่งนี้ นี่นะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวเล็กๆนะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะอาจจะรกๆหน่อยนะทุกคน มีลำโพงด้วย ลำโพงน้องเบสฝากมาใช่ไหม ของน้องเบสใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยว ก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะทุกคน ห้องนอนหลายๆคนก็อาจจะเจอแล้วนะ นี่เดี๋ยวไปดูหมูหน่อย ก็เสร็จสมบูรณ์ 100% นะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย ที่ล้างแก้วอะไรมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละแต่ว่าเหลือพวกข้าวของนะยังลงไม่หมดนะทุกคน เดี๋ยวต้องมาต่อเติมทีละนิดทีละนิดนะ ทรงบ้าน ผมใช้ดูทรงบ้านเลยนะ นี่ นี่ทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะถือว่าโอเคนะทุกคน นี่ อยู่รอบๆบ้านนะ นี่ ก็หลังใหญ่พอสมควรนะ วันนี้ข้าวโพดเนี่ย น่าจะอาบน้ำไปด้วยเลยทุกคน แล้วก็ น่าจะทำการบ้านด้วยนะนู่น หนังสือกองอยู่ตรงนู้นเลย นู่น เวลาทำการบ้านหรืออะไรเนี่ยนะข้าวโพดน่าจะ ลงมาทำที่โต๊ะนี้นะ ก็อาบน้ำก็จะอาบน้ำที่บ้านผมนะทุกคน <coughs> เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยยังไม่มีเป็นการส่วนตัวนะก็จะไปอาบน้ำที่บ้านผมบางที กับข้าวเนี่ยก็ไปทำกินในบ้านผมอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่พร้อมเพรียงนะเดี๋ยวต้องเราก็ต้องซื้อพวกเตาพวกอะไรอีกนะ แต่บ้านเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วทุกคน นี่นะ ฝนก็อาจจะหยุดเล็กน้อยนะรอมีงบค่อยเปลี่ยนหลังคาให้น้องๆนะทุกคนเอาแค่พออยู่ได้ก่อนนะครับผม ฝนนี่เหมือนจะตกเลยน้องมอส กวาดบ้านเสร็จยัง ลงมาหาพี่หน่อย เดี๋ยวพาลงมาหาพี่หน่อย อ๋อตอนนี้ก็หั่นหยวกกล้วยเตรียมไว้แล้วนะ น่าจะเป็นน้องเบสนะ นี่ หมูก็เริ่มโตทุกคน อาจจะพัฒนาการเนี่ยช้าหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อัดอาหารเม็ดเนี่ยทุกคน เย้ รียูทูบ ในเวนะแต่งการบ้านเราไหมอ่ะ โอเค นี่
อะไร
เอาแต่งไว้อ่ะ นี่หั่นน้องเบสหั่นไว้แล้วนะทุกคน คอกหมู เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างทีเดียวนะทุกคนเพราะน้ำเนี่ยไม่มานะ น้ำน่าจะมาพรุ่งนี้นะ นี่ทุกคน นี่นะเริ่มโตกันละ ผมว่าโตไวเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้อัดอาหารเม็ดแต่อย่างใดทุกคนพยายามเพราะว่าเราไม่มีต้นทุนนะพยายามให้พวกหยวกกล้วยแล้วก็ ลามหน่อยแล้วก็ พวก มะละกอตัวนี้หมดละแตงก็หมดละทุกคน หมดละ ใช่หมดละ โหตอนนี้ฝนจะตกนะ นี่น้องเบสก็ วันนี้แกเป็นคนหั่นหยวกกล้วยกระมังนี่นะเดี๋ยวจะไปเอาอาหารเม็ดเนี่ย6 กระป๋องนะทุกคนแล้วก็มาผสมรวมกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ฝนเนี่ยเริ่มมาแล้วปล่อยๆละควรในน้องขึ้นจมูกอย่างนะ
นะ
น้ำมูนะดิอ๋อเขาช่วยดูมา อายุ น้ำมูนะสีเยอะสีเยอะก็ว่าในการเนี่ยว่างอย่างนั้นนะ
เสียง
ก็คือป้าเคนะ รู้นะว่าบ้านเนี้ยเสร็จนะเพราะผมเป็นคนบอกนะแต่ว่าแกเนี่ยยังไม่ขึ้นมาดูว่าเพราะแกยังไม่ว่างนะเมื่อกี้ผมไปหาแกแกกำลังยุ่งกับข้าวอยู่นะทุกคนนู่นนะข้าวโพดอยู่นู่น นะข้าวโพด ขั้วแกวัดดีก้อนเลย นั่นนะกำลังทำการบ้านนะทุกคน
เอาก็เพิ่ม
เยะ นี่ เด้อแจะไม่ไหวละ เริ่มโตเป็นหนุ่มนะ ก็เพิ่งไปทำงานไล่กลับมาเหมือนกันนะนี่
สวัสดีครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะ วันนี้ทำการบ้านอยู่เหรอ โอ้หมูร้องดังมากเลย นี่ทุกคน
ครับ เพลงเดินที่ช่องยี่ช่องที่จบ ที่เราจบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องเบสน่าจะให้อาหารหมูนะเราต้องคลุกเคล้าก่อนวันนี้ไม่มีแตงไม่มีมะละกอนะ พอเริ่มหมดแล้วทุกคน
อยู่ดีมา
เฉยๆอ่ะดีใคร
ดีแต่งครับ
ตามมือ
น้องข้าวโพดจะไปทำการบ้านต่อนะน้องมอสวันนี้มีการบ้านไหม
มีครับ
นี่ ไปทำเลยไป ครับเดี๋ยวเขาจะไปทำการบ้านนะน้องมอส สองพี่น้องก็ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะต้องปิดคลิปแล้วนะตอนนี้ฝนมาปล่อยๆแล้วน้องเบสเองก็กำลังให้อาหารหมูนะครับผมนี่ เริ่มหิวนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปละเพราะว่าวันนี้ผมก็มาอัปเดตบ้านน้องๆนะตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับผมก็ดีใจทั้ง น้องๆทั้งสองคนนะแล้วก็ป้าเคนนะป้าเคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็มาหาหมักอะไรพวกนี้เขาก็ มานั่งเล่นที่บ้านน้องมอสด้วยนะทุกคน โอ้ฝนมาละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปแล้วนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม <coughs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ